ยังคงมีข่าวให้ผู้ที่ถือครองเหรียญโทเค็น LUNC ตื่นเต้นได้ทุกวันโดยล่าสุด ได้มีรายงานว่าชุมชน Luna Classic ได้เสนอเผาเหรียญ 900 ล้าน LUNC ออกจาก Community pool เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกราบสวัสดีเพื่อนๆสายกาวที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทย เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Luna Classic ได้เปิดตัวข้อเสนอใหม่ที่มีชื่อว่า 11582 โดยมีชื่อหัวข้อว่า Burn All the LUNC Limited from Binance Customer Free Today โดยข้อเสนอดังกล่าวจะมุ่งเน้นไปที่การเผาไหม้เหรียญ LUNC จำนวนกว่า 899,224,538.5 เหรียญออกจาก Community pool โดยผลโหวตครั้งแรกแสดงให้เห็นว่าชุมชน LUNC ยังคงเสียงแตกในข้อเสนอนี้ นอกจากนี้บางคนมองว่าการเผา LUNC ก้อนโตจะเป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลดีต่อโปรเจกต์ ในขณะที่บางคนมองว่าการเผา LUNC ก้อนนี้ควรจะทำการเผาในทันที แต่เผาในปริมาณน้อยๆในทุกๆสัปดาห์ โดยณเวลาปัจจุบันตอนนี้ข้อเสนอดังกล่าวได้รับคะแนนโหวตเห็นด้วยอยู่ที่ 42% และไม่เห็นด้วยอยู่ที่ 58% แสดงให้เห็นว่าชุมชนยังคงมองว่าการเผา LUNC ทั้งหมดจาก Community pool นั้นจะส่งผลกระทบต่อข้อเสนอในการใช้จ่ายของโปรเจกต์ โดยทางคัสซี่คริปโตผู้ตรวจสอบความถูกต้องได้ทำการโพสต์บนทวิตเตอร์กล่าวว่าปัจจุบัน Community pool มี LUNC อยู่ที่ราวๆประมาณ 3,000 ล้านเหรียญที่จ่ายให้กับข้อเสนอ และด้วย 2.2 ล้านเหรียญ LUNC ที่อยู่ใน Community pool เขาจึงแสดงให้มีการเผาเหรียญจำนวน 50 ล้านเหรียญทุกสัปดาห์ เพื่อเป็นการสนับสนุนแคมเปญการเผาไหม้ของเหรียญของ Binance และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Terra Luna Classic ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้น ล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0031 บาท ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 3.13% แม้ว่าจะมีข่าวดังกล่าวออกมาแต่ราคาของเหรียญนั้นยังคงวิ่งอยู่ในกรอบของ sideway โดยตอนนี้ราคาของเหรียญนั้นยังคงเผชิญกับแนวรับที่สำคัญที่ 0.0030 บาท และต้องเผชิญกับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่โซนราคาราวๆประมาณ 0.0038 บาท ในฝากฝั่งของตัวชี้วัด CDC Action Zone เองตอนนี้ยังคงส่งสัญญาณว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัว Snapper เองตอนนี้ยังคงอยู่ในเทรนขาลงเช่นกัน ในฝากฝั่งของตัว MCDX ตอนนี้ยังคงปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไร และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ